ให้โยมไปทำบุญตามอัธยาศัยนะ โยม อย่าอย่าไป อย่าไปที่อธิษฐานบนหลวงพ่อเนี่ยมันมันเดินทางไกลโยมถ้ามาแก้บนที่เนี่ยไปแก้บนที่วัดอาตมาก็ได้ไปบนที่วัด แล้วมันจะใกล้เดี๋ยวใกล้ใกล้วัด <laughs> เอา ตอนนี้โอ้เปิดไฟด้วยแล้วตอนนี้เวลาเท่าไหร่ สองสิบโมงสองนาที ให้เวลาสามสิบนาทีได้ไหม ไม่ทันเลยไหม ไอก็หมดเวลาใช่ไหม ทั้งทั้งทั้งนั้นให้ให้พระฉันเพลที่นี่ใช่ไหมฉันเพลบนรถใช่ไหม แล้วแต่พระจะไปฉันใช่ไหม <laughs> เอาอย่างนั้น เฮ้ยจะไม่ต้องมาห่วงอาตมาเลยโยมก็ถึงเวลาอาตมาก็หาฉันเองนั่นแหละ อ่าไม่ไม่ต้องห่วง <coughs> สรุปไม่สรุปนะ หนึ่งหมื่นสามร้อยบาทโยม อ้าวเดี๋ยวตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต สังฆทานานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ สังฆทาน กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ อ่าโยมเข้าประเคนอ่ะ อ่ะเอาเอา ของอะไรเป็นทิพย์ประเคน ประเคนด้านโน้นด้านโน้น
ที่ที่ลงบินไว้อะไปอีกวัดหนึ่ง ที่ลงบินไปไปที่สะพาน
ครับ ร่วมกันนี่แหละเดี๋ยวหลวงพ่อจะให้พรทีเดียวโยมที่มาถือสังฆทานมาโยมเข้ามาเข้ามาเข้ามาพร้อมกันเลยโยม เข้ามาเข้ามาพร้อมกัน หลวงพ่อจะได้ ถวายจะได้ให้พรทีเดียว
ตัวโพธิยามเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังทวังวิจโย โห ชยาสุชยมัง อปราชิตปันลังเก
คนถามก็ คณะเราคือสายบุญนโมโดยการนำของหลวงพ่อพนมเกียรติภัททโกวัดอินทาราม ถ้าบอกญาติโยมสายคนเข้าคนเฒ่าคนแก่ก็ เห็นเท่าที่เห็นนี่ยุคยินยุคฟ้า เจ๊ใหญ่ <laughs> อุดมสุข เพลินพิษบัวเจริญ มดดำมดแดง เฮียฮง ใครอีกแล้ว เดี๋ยวพอพูดแก่มากเนี่ยมันจะไม่ได้ฉันเพลอยู่ จะได้ซื้อฉันเองไม่ใช่อะไรถ้าบอกว่า <laughs> พูดเยอะ